Free Fire อัปเดตใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะคนนะ เห็นป่ะหน้าล็อบบี้ อันนี้คือหน้าล็อบบี้ นะ
Chegou a hora,
หน้าล็อบบี้ แบบใหม่ใช่ป่ะแบบเชิญเพื่อนมันทำไมเชิญเพื่อนมันกังๆไงครับปุ่มเชิญเพื่อนตรงเนี้ยอ๋อมันก็เหมือนเดิมมันแค่พับไว้เฉยๆใช่ป่ะมันแค่พับไว้เฉยๆทำให้เราดูว่าเอ้ยแบบมีคน
solta o som.
on อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออที่แบบจะได้ไม่บังจอเขาอำนวยความสะดวกให้เราอะไรแบบนี้ป่ะก็มีอะไรใหม่บ้าง นี่เห็นเขาบอกว่า โปรไฟล์สามารถ อัพรูปได้นี่ไงเอาอัพรูปได้นะอัพรูปได้กับตรงนี้ใช่ไหมใช่เหรอ เอาใช่ <laughs> นี่คืออะไรรูปอ๋อนี่คือรูปอันนี้คือรูปจากแอปของเราที่เราเชื่อมไว้ใช่ไหมมุติเราเชื่อมเฟซก็คือเป็นรูปเฟซอย่างงี้ป่ะเฮ้ยทำไม โปรไฟล์จากโซเชียลมีเดียคือพี่เชื่อม <laughs> คือพี่เชื่อมกับ VK มาแล้ว VK พี่ไม่ได้ใส่รูปเว้ยเออก็คือเป็นรูปกล้องรูปกล้องเฮ้ยเดือว่ะเดือจัดเลยนะเอาจริง โอ้ได้แค่รูปใช่ป่ะได้แค่รูปวะ โอ้ได้แค่รูปนะเฮ้ย ดูดิ ดูดิมีอะไรมาใหม่อีกไหนคนดูบอกดิ มันเหมือนอันเก่ามากเหมือนอันเก่าเหรอนี่คืออัปเดตใหม่เหมือนเอ้ยแต่ยอดไลค์ใหญ่มากนะดูดิ ยอดไลค์ตรงเนี้ย3726นี่คือยอดไลค์มันใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบใหญ่เตอร์อะเอาดี คืออะไรอัปเดตใหม่แล้วมีอะไรมาบ้าง มาดูร้านค้าก่อนเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาอัปเดตใช่ป่ะมันจะมีร้านค้า ของขวัญนี่เขาไม่คิดจะเปลี่ยนแบบเซิร์ฟนอกบ้างเหรอถามจริง ดูดิเฮ้ย อันนี้มาใหม่ปะเนี่ยมาใหม่ใช่ปะเนี่ยให้พี่เราโหลดเนี่ยเห็นป่ะ เราโหลดดิปั๊บ นี่คือของใหม่ใช่ป่ะในราคาเฮ้ย damage นะเป็นสาย damage นะใช่ป่ะของใหม่ป่ะงั้นขอโหลดทรัพยากรก่อนเลยโหลดทรัพยากรแป๊บหนึ่ง โอเคขอโหลดทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง เฮ้ยพี่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ เนี่ย ป่ะ มันแค่อัปเดตอันนี้หรือเปล่า อย่างมันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเตอร์เลยเนี่ย มีอะไรมาใหม่บ้าง Booyah Pass เออตรงนี้ป่ะ Booyah Pass มาใหม่ป่ะเพิ่มมาใหม่ป่ะเนี่ย Booyah Pass เห็นป่ะคนดู เนี่ยตรง Booyah Pass ตรงเนี้ย เหมือนมันปรับใหม่ป่ะ คนดู Booyah Pass ตรงเนี้ยทางซ้ายมือแล้วก็มีภารกิจเอ้ยคืออะไรอ่ะอ๋อ เอ้ยมันปรับอะไรบ้าง เสียงปืนเปลี่ยนใหม่ใช่หรอเสียงปืนเปลี่ยนใหม่ด้วยหรอ อันนี้พี่ยังเอ้ามันเป็นอะไรมันบั๊กเหรอเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย หรือมันยังโหลดไม่เสร็จ เนี่ยคืออะไรไอ้กดอะไรไม่ได้เลยอ๋อปืนอ๋อแถบอาวุธอยู่ข้างล่าง อ๋อแถบนี้เปลี่ยนมีห้องแลบอยู่ตรงนี้เลย ตัวละครอยู่ตรงนี้ นี่คืออะไร FF นี่คืออะไรนี่คืออะไรหุ้ย ตารางอันดับหมอเวลาดูเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนที่ดูใหม่ปกติมันจะอยู่ทางขวามือใช่ไหมไอ้ที่ดูตารางอันดับใช่ไหมอันนี้เข้าไปซ้ายล่างแล้ว เอาไว้อยู่ตรงซ้ายล่างเลยตรงนี้มุมจอเกมอันดับเกม อันนี้เขายังไม่ได้รีอะไรใช่ปะ ยังไม่รีแรงใช่ไหม โอ้มันทำให้เรางงเนาะนี่คืออะไรเร็วๆนี้ความสำเร็จน่าจะมีภารกิจใช่ปะกับความสำเร็จมาใหม่ อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วเมื่อกี้พี่ยังโหลดอัปเดตไม่เสร็จ อ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่หรอปรับสมดุลปืน ถามจริงเฮ้ยมันมีให้ดูอย่างนี้เลยเหรออันนี้คือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร คืออะไรคำอะไรบ้าง มีความคืออะไรดูดิ M1187 ลดระยะแล้วก็เพิ่ม reload ส่วน M1014 เพิ่มอะไรความแม่นยำบวกอะลดระยะโอ้โหความแม่นยำนี่คืออะไร ลด reload แล้วอันเนี้ยชาร์จอะ ลดระยะบวก magazine อ๋อมันบวก magazine เหรอนี่ก็มีกี่ลูก4ลูก3ลูก4ลูกหรือไง มาดูดิ เฮ้ยเพิ่มความเสียหาย MP40 เพิ่มความเสียหายไบซันน่ะความเสียหายกับความแม่นยำโอ้ยไบซันมันค่อนข้างที่จะดีดนะ นี่เพิ่มความเสียหายอย่างเดียวตัวเนี้ย ใช้ง่ายขึ้นแม่นยำขึ้นปกติปืนนี่ก็แม่นอยู่แล้วนะ แม็ก7ใช้ง่ายขึ้นนี่แม่นยำขึ้นใช่เหรอ อัปเดตตัวละครตัวละครอะไรอ่ะเฮ้ยมันบอกอย่างนี้เลยเหรอเมื่อเพื่อนร่วมทีมถูกยิงล้มจะชุบตัวเองได้โดยอัตโนมัติเฮ้ยอันนี้ก็โกงดิ เมื่อเพื่อน อะไรเพื่อนร่วมทีมใช่เพื่อนร่วมทีมที่ถูกยิงล้มจะชุบตัวเองอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่อาณาเขตของดิมิทรีอ๋อก็คือต้องกลางวงก่อนอย่างนี้ป่ะไอ้ตัวเนี้ย ดึงเพื่อนได้ไวขึ้นปกติมันก็ไวอยู่แล้วนะนี่ดึงไวอีกเหรอนี่โอลิเวีย เพื่อนร่วมทีมใกล้เคียงจะได้รับผลฮิวไปด้วยเฮ้ยดีนะสายฮิวป่ะ เมื่อดึงเพื่อนจะมอบโล่ให้กับเพื่อนตึ๊ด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 นี่คืออะไร skill อะไรเนี่ย ตัวละครใหม่เหรอโซเนียโซนี้ตัวใหม่เหรอ ในสถานการณ์คับขันการยิงล้มศัตรูจะมอบโอกาสที่2ในสนามรบให้กับโซเนียคืออะไรอ่ะโอกาสที่2นี่คืออะไรเฮ้ยอโลกปลุกพลังเหรอจะช่วยฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมเฮ้ยอโลกตึงเกิน จำนวนการพุ่ง บวก1ลด cooldown ระหว่างพุ่งเฮ้ยแสดงว่าปกติมันพุ่งได้กี่ครั้งพุ่งได้3ครั้ง2ครั้งป่ะกลายเป็น3ครั้งเนี่ยเหรอสกายเลอร์สร้างความเสียหายให้ ice wall บวกขึ้นอ๋อคูอะไรอะ cooldown ลดลง นี่อะไรอัตราความเสียหายของเกราะลดลง มีแค่นี้เหรอ อ่านเพิ่มเติมด้วยนะ โอเคมองไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะรับโทเค็น heroic เมื่อไต่ rank ถึง heroic เหรออุ้ยเท่นะ ice wall ค่อนข้างสวยนะนี่สีทองเฮ้ยสวยนะนี่แจกฟรีนะเนี่ย เป็นของแจกฟรีใช่ป่ะค่อนข้างดีนะ GM ก็ใจดีเกินเอาจริง GM ก็ใจดีมีระบบความสำเร็จเนี่ยปลดล็อกความสำเร็จได้อะไรด้วยอ่ะ คือป้ายอ่ะเฮ้ยสวยนะแล้วแจก skin ปืนฟรีอีก เฮ้ย GM ก็เอาสุดจริง patch นี้เนาะ เห็นป่ะเกมไม่มีแล้วใช่ป่ะมีแค่นี้ใช่ป่ะ อ๋อมีแค่นี้เนาะ ไปเขาเห็นก็มีแค่นี้เอ้ยพี่อัปเดตเสร็จแล้วใช่ป่ะคนดู มันได้ของรางวัลด้วยแค่นี้เองแจกแค่นี้เองอุตส่าห์อัพเสร็จประมาณนี้เนาะ โอเค ไหนตรงไหนมีอะไรเปลี่ยนอีกได้มันอัปเดตครับผมมันอัปเดตใหม่เนาะ เขาบอกว่าเสียงปืนมันเปลี่ยนเนี่ยลองไปดิลองเข้าเกมดิเสียงปืนเปลี่ยนจริงป่ะ มา พี่เข้าถูกโหมดปะเนี่ย ใช่ป่ะอันนี้ใช้โหมดปืนป่ะไหนลองทดสอบดิเขาบอกว่าเสียงปืนเปลี่ยน ปืนอะไรดีปืนอะไรดี เฮ้ย เสียงปืนเปลี่ยนปืนอะไรบ้าง ปืนนี้เสียงเหมือนเดิมนะ แล้วก็ AK อ่ะ เฮ้ย AK เหมือนเดิมแต่เสียงปืนไหนเปลี่ยน ลองดิ ก็พี่ว่าเหมือนเดิมนะ ใช่เหรอ ไหนเสียงปืนไหนเปลี่ยนน้อง ปืนไหนเสียงปืนไหนเปลี่ยนพี่ว่าเสียงเหมือนเดิมนะเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ลองโค้ง X มาใช่เหรอลองโค้ง X มาเลยเหรอ ไหนดูดิ นี่เหรอซองโค้ง X ขอบคุณของขวัญนะครับ เฮ้ยไหนเสียงปืนพี่ว่าเหมือนเดิมนะพวกการตั้งค่าเปลี่ยนป่ะดูการตั้งค่าดิ โหมดวิ่งลากผสมทั่วไปเหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยไม่มีอะไรมาใหม่ นี่เสียงคืออะไรเสียงเฮ้ยเสียงนี่คืออะไรอ่ะ ใช้งานขณะออกแอปอ๋อคือออกแอปก็ยังใช้ได้อ๋อเป็นระบบใหม่ใช่ป่ะสมดุลเสียง อ๋อนี่ไงสมดุลเสียงเขามีระบบมันปรับได้ตรงนี้ใหม่สมดุลเสียงปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ นี่ก็มีใช้งานขณะออกแอปแบบพับจอก็แบบพูดได้อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่มีมีอัดหน้าจอด้วยหรอมีตั้งค่าอัดหน้าจอให้อย่างงี้ด้วยหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ค่าเริ่มต้นค่าความสำเร็จคืออะไร เก็บของให้เก็บของดิ ก็ไม่มีอะไรนะเท่าที่พี่เห็นมันเดิมๆนะ เอาซองควงไปยิงคนเอาซองควงไปยิงคนเนี่ยน้องบอกให้เอาซองควงไปยิงคน ใช่หรอ ลองซองควงไปยิงคนดิน้องบอกว่าซองควงไปยิงคน มามีเสียงอะไรน้อง เฮ้ย มันทำไมมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย ผมไม่มีนะมีนะพี่ก็หลอนเอง เฮ้ยเสียงมันแปลกๆวะเสียงมันกองกองวะกองกองวะ เฮ้ย ใช่หรอนี่ยิงคนแล้วนะเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แชป เฮ้ยมันมี ก็ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนอะไรนะเอาจริง ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนอะไรเลยนะเอาจริง อะไรไม่ได้เปลี่ยน ปกติดีนะปกติดี เฮ้ย พี่ว่าพี่ต้องปรับอันนี้ไว้ตรงนี้แหละเหมือนปุ่มมันทับกันหรือเปล่า แถวนี้ย้ายไปกัน ไหนอะ ก็เหมือนเดิมนะเกมอัปเดตไม่ใช่หรอเพิ่งอัพเสร็จครับผมเพิ่งอัพเสร็จเลยนี่เพิ่งอัพเสร็จเลยดูหน้า จอเกมผมเอาอัพเสร็จแล้วนะเล่นได้เลยนะคืออัพเสร็จมันก็เล่นได้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนะ เฮ้ยถ้ามุดมันอัปเดตเกมใช่ป่ะเขาต้องเอาของ reset มาให้เราใช่ไหม เนี่ยปืนนี้ก็เป็นปืนที่เอาเข้ามาใหม่ป่ะหรือมันอยู่นานแล้วอันนี้ผมจำไม่ได้นะ ผมจำได้ว่าปืนเนี้ยมันมาเก่าหรือมาใหม่ ถ้าคนรู้ทุกคนรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันเนาะ เฮ้ย อันนี้ผมแลกฟรีเลยนี่หว่าเอาอัปเดตแล้วนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยแลกฟรี โอ้แคนยังไม่ถึงเวลไม่ถึง เฮ้ย ถามจริง มีอะไรมาใหม่บ้าง ไม่มีนะถ้าเห็นของมาใหม่ยังไม่มี เลย
That's an easy.
เสียงปืนก็เหมือนเดิมนะที่พี่เห็นนะเสียงปืนมันเหมือนเดิมเป๊ะเลย เสื้อพี่เสื้อนี้พี่ไม่มีเหรอเนี่ยถามจริงงั้นต้องซื้อละ ใส่ไปเลยน้อง เสื้อนี้ไม่มีได้ไงไม่รู้ ใช่ป่ะมันไม่มีอะไรมาใหม่ใช่ป่ะมีแค่นี้ป่ะ ไหนคนดูบอกดิ มีแค่นี้เหรอ เขาอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยใครรู้บ้าง ฮะน้องๆหนูๆอัปเดตอีหยังอ่ะ อัปเดตอีหยังบ้างนี่ ระบบแคนก็ยังเหมือนเดิม ข้อความด่วนข้อความด่วนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ข้อความด่วนคือตรงไหน พื้นที่จัดเปลี่ยนไป พื้นที่จัดเปลี่ยนไปอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ ตรงซ้ายเริ่มเกมพี่ เสื้ออัพครับใช่เหรอเสื้ออัพเหรอ เสื้ออัพมันอยู่ตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย map เปลี่ยนครับอ๋อ map เปลี่ยนอันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอน map เปลี่ยนอันนี้แน่นอนอันนี้ไม่เถียง map เปลี่ยนอันนี้แน่นอนขออันนี้ขอไม่เถียง โอ้นี่ไงจับคู่ก็แปลกๆอุ้ยดูที่ท่ายืนล็อบบี้ดินี่รู้สึกว่าล็อบบี้มันแปลกๆนะ ใช่ป่ะน้องทุกคนดู เดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงออกก่อน ดูดิเห็นป่ะล็อบบี้ เนี่ยยืนตรงเนี้ยคือรู้สึกว่ามันสูงขึ้นป่ะรู้สึกมันสูงอ่ะ โซโล่เป็นงี้โซโล่เป็นงี้นะ นี่เป็นงี้ ผมมาตั้งนี้เอาตอบรับความเชิญได้ด้วยตัวติ๊กตรงนี้ได้เลย ตัวละครใหญ่แปลกๆใช่เหรอใหญ่แปลกๆเหรอ มันจะอยู่ข้างๆเอ้ยนี่ระบบส่งของขวัญ อยู่ทางซ้ายเลยเหรออันนี้เหรอ ข้อความด่วนตรงไหนอะ กดตรงที่มันเป็นอุปกรณ์เสริมมีอะไรอ่ะ skill ใหม่ฮะ อ๋อข้อความด่วนตรงนี้
ประหยัดเงิน
แค่นี้เองเหรอข้อความด่วน
ฉันอยากได้ปืน พบศัตรูช่วยด้วย ตื่นประหยัดอยู่รวมกันไว้ ระวังหลังมีคนข้างบนมีคน คนเยอะจัดไปอ้อมแป๊บ ตรงนี้ปลอดภัยศัตรูเลือดน้อยโถมเลย อดทนไว้จะตายเดี๋ยวคุ้มกันให้ศัตรูกำลังชุบระวังระเบิด แยกกันไปนำไปคุ้มกันหน่อยศัตรูกำลังมาซ่อมมีคนอยู่ข้างจุดชุบระวังสไนพลังพลังชีวิตเต็มแล้ว
เอ๊ะสำหรับใช้สำหรับคนเปิดไมค์ไม่ได้นะ อันนี้คือพี่ครับมีรหัสเศร้าไหมครับรหัสเศร้าคืออะไร อัพตอนไหนอัพแล้วเนี่ยเสียงมันตลกเลยนะเอาจริงเสียงมันตลกไง
ตามมา ช่วยด้วย พบศัตรูตื่นตัวประหยัดเงิน ฉันอยากอยู่รวมกันไว้
ใช่ไหมมีเสียงผู้หญิง
ตามมา
เฮ้ยมีเสียงผู้หญิงผู้ชายด้วยเหรอเฮ้ยไหนลองฟังดิ
พลังชีวิตเต็มแล้ว ระวังลูกซอง ระวังลูกซอง พลังชีวิตเต็มแล้วระวังสไนจุดชุบมีคน
แต่เสียงปั่นนะ
มีคนอยู่ข้างหน้า จุดชุบมีคน มีคนอยู่ข้างหน้า ซ่อนก่อน ศัตรูกับซ่อนก่อน
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนเฮ้ยเสียงนี้กวนตีนดีนะเสียงนี้ค่อนข้างกวนตีนนะ
ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน
ซ่อนก่อนนี่กวนตีนดีนะ
ซ่อนก่อน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เสียงโคตรปั่น
ช่วยด้วย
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 ซ่อนก่อน
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ศัตรูกำลังมา คุ้มกันหน่อย
อะไรเนี่ย
คุ้มกันหน่อย คุ้มกันหน่อย
พบศัตรูแล้ว
จุดชุบมีคน
จุดชุบมีคนเอ้ยจุดชุบมันต้องมีคนนี่ฮัลโหล
ไปไปไป อดทนไว้
ระวังสไน พยายามได้ดี ระวังลูกซอง ระวังมานี่เร็ว พลังชีวิตเต็มแล้ว
ขอโทษ เปิดไมค์ด้วย ระวังหลังด้วย
รับทราบ
เสียงปั่นดิเสียงปั่นจริง เสียงปั่นจริงเสียงปั่นจริง แต่นี้ไม่ได้อัปเดตเยอะมากเท่าไหร่เลยนะใช่ไหม ผมว่ามันไม่ค่อยอัปเดตเลยนะ ระบบการสุ่มของก็ยังเกลือเหมือนเดิมใช่ไหมเท่าที่สังเกตมาใช่ไหมน้องๆหนูๆ <laughs> ระบบการอัปเกรดยังเกลืออยู่ใช่ไหมอัปเดตพวกอัพนู่นอัพนี่อัพนั่น โอเค ขอเพลงรักแรกหน่อยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอดูของก่อนไม่มีอะไรมาใหม่มีแค่นี้ใช่ไหม พวกร้านค้าก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาใหม่ ตัวละครนะตัวละครน่ะตัวละครใหม่มีเปล่า ตัวละครดูสิ
Agora o bicho vai pegar.
ตัวละครมาใหม่ มายังไม่มาใช่ไหมยังไม่เข้ายังไม่เข้า
Agora o bicho vai pegar.
มันมีโหมดใหม่ยังว่าโหมดอื่นโหมดอื่น โหมดนี้อัปเดตอะไรยัง ไม่อัปเดตอะไรนี้หว่า ทำไมพี่ว่ามันอัปเดตได้แล้วนะเข้าได้ปกติเนาะโอเคทุกคนก็ไปหาอัปเดตซะเก็บป่ะ